และนี่ครับคือหนังสงครามเรื่องแรกครับจากค่าย A24 ครับกับเรื่องราวครับของนักข่าวที่เราจะได้ลุ้นไปพร้อมกับพวกเขาฮะจุดจบของสงครามในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรครับกับหนังเรื่องนี้ Civil War ครับ จะบอกว่าครับมีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนี้ครับในระบบปกติครับแต่ถ้าใครเนี่ยชอบเรื่องความอลังการของงานภาพงานเสียงนะขอแนะนำให้ไปฟัง IMAX นะครับผมขอบอกกันเลยครับว่าใครเนี่ยที่อยากจะเสพนะครับเรื่องของความสงครามในเรื่องนี้อาจจะรู้สึกผิดหวังนิดนึงเนาะแต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะเสพความเรียวครับความเป็นมนุษย์นะครับควรดูหนังเรื่องนี้มากๆเลยครับเพราะว่าหนังเนี่ยจะเล่าเรื่องนะผ่านนักข่าวทั้ง4คน4แบบ4เจนด้วยกันครับผมภายในเรื่องนี้นะครับที่ต้องออกไปทำข่าวสงครามกลางเมืองครับเพื่อจุดประสงค์เดียวกันครับที่พวกเขาเนี่ยอยากจะไปสัมภาษณ์ครับประธานาธิบดีในวอชิงตันดีซีนั่นเองครับเราเนี่ยจะได้เห็นถึงพัฒนาการต่างๆของตัวละครที่เป็นนักข่าวทั้ง4คนนี้จริงๆครับอย่างที่บอกครับว่าตัวหนังเรื่องนี้เองครับโฟกัสนะครับไปที่นักข่าวจริงๆล้วนๆเลยครับผมและพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะมีชีวิตรอดได้หรือไม่แกแอบว้าวอยู่นะต้องไปลุ้นต่อกับหนังเรื่องนี้ครับผมซึ่งตัวหนังครับจะไม่ได้อธิบายได้อย่างชัดเจนนะฮะว่าสงครามต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ครับซึ่งก็แน่นอนงงแน่นอนครับถ้าใครได้ดูเรื่องนี้ครับส่วนตัวก็แอบงงนิดหนึ่งเพราะว่าหนังไม่ได้บอกครับผมแต่ว่าหนังเรื่องนี้ครับจะเริ่มมันด้วยฮะในช่วงท้ายๆของเรื่องด้วยครับซึ่งก็จะเป็นช่วงที่เขาชิงตัวประกันกันนะเป็นประธานาธิบดีซึ่งแกจะบอกว่ามันเรียวมีความตื่นเต้นอุปกรณ์ครบครันสุดๆไปเลยครับผมอย่าเพิ่งหลับนะฮะเพราะว่าช่วงนี้จะมันจริงๆครับผม confirm เลยฮะนี่อยากจะบอกว่านะครับนี่คือหนังจากค่าย A24 ที่อยากจะบอกว่าเป็นหนังที่ดูง่ายมากๆนะปกติหนังค่ายนี้จะค่อนข้างอาจจะมีความซับซ้อนนิดหนึ่งเนาะมีความเป็นมนุษย์ครับผ่านความคิดความอ่านของตัวละครนักข่าวในเรื่องนี้ครับใครสนใจเนี่ยจองตั๋วได้เลยนะครับแต่ถ้าใครชอบระบบไหนก็จองที่ระบบนั้นได้เลยครับผมเดี๋ยวว่าจะไปจัด IMAX อีกสักรอบครับ